กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ครอบครัวเฮาก็ขึ้นให้คือเก่าเนาะ เพราะว่าหลังจากเฮาจูดให้สำเร็จแล้วเฮาก็ต้องได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะ มาสำรวจเบิ่งบริเวณใดที่มันไหม้บ่ละเอียดเฮาก็จะเก็บเก็บไม้มากองไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งเพื่อเฮาจะจูดเนาะหรือว่าเขาเอิ้นอย่างหนึ่งว่าเฮ็ดกองห้าเนาะแล้วก็พิเศษอยากขอบใจซองพี่คนนี้เนาะที่ส่งเงินทางซุปเปอร์แตงเนาะ ก็คือพี่อามี่นี่ก็เคยส่งมาหลายครั้งแล้วเนาะเฮาก็ จื้อตลอดเนาะ จะได้ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงามเนาะ ให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อคอยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปขึ้นมาเนาะ แล้วก็จังได้ก็ อยากขออวยไส้ให้พี่เขาทั้งสองท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้ร่ำร่ำรวยๆให้อยู่บนโลกใบนี้ด้นๆเนาะ โอเคมีแต่ทุกคนได้ตามเบิ่งกับพวกเฮาได้ในหนึ่งวันมื้อนี้เนาะแล้วก็มาลุ้นนำกันว่า ให้ที่เฮาจูดมันจะไหม้ละเอียดส่ำใด อเดิดอเดิด อเดิดเนี่ยก็เลาะไปตามกลางไร่เนาะ เพราะว่าหลังจากเฮาจูดไร่แล้วนี่มันเลาะไปเลาะมาสบาย อีกอย่างมันคิดว่ามีหนูที่มันตายอยู่กลางไร่เนาะ ไร่ของเฮาก็มีบางบอนก็ไหม้ดีเนาะ บางบอนก็ไหม้บ่ละเอียด ทุกคนสังเกตเบิ่งดีๆนี่ บอนที่มันไหม้บ่ละเอียด อันนี้เราต้องได้ตัด เพื่อ มากองไว้บอนใดบอนหนึ่งแล้วจึงจูดใหม่เนาะ ปกติหันเบื้องนี้นี่ ช่วงเฮาทางนี่ก็ค่อนข้างหน้าเนาะ ต้นไม้ แต่เป็นหยังมันไหม้บ่ละเอียดปานใดเนาะ หรือว่าเฮาจูดช่วง เย็นเนาะ มันไหม้บ่ละเอียดถ้าว่าเฮาจูดช่วง หนึ่งสองโมงนี่น่าจะไหม้ดีเนาะ ใช่หนู หนู มันเมื่อยแล้วล่ะแหละดืด มันเลาะไปกลางไห้ มันบ่เจอหนูที่มันตายอยู่กลางไห้ซ้ำ เบื้องนี้เนี่ยเรายังบ่ทันเก็บไม้ที่มันไม้บ่ละเอียดเนาะมีแต่เราจะมาเบิ่งเนาะ สำรวจเบิ่งให้ทั่ว ส่วนพ่อแม่ก็ลงไปเก็บอัน เบื้องนั้นก่อนเนาะเฮาก็สิย่างไปหาพ่อแม่อีก ถือว่าเบื้องนี้นี่ไม้ค่อนข้างดีอยู่ นี่คือบ่อนนี้นี่ฝุ่นนี่คักเนาะ ไม้ดีขนาด นี่ เวลาเราปลูกพืชผักนี่ก็งามดีเนาะ ประเภทดินถ้าว่ามันบ่ไหม้นี่เวลาเราปลูกพืชผักมันจะบ่งามเนาะ มันไหม้แบบนี้นี่งามเนาะ ถ้าว่ามันไหม้เกินกว่านี้อีกมันก็บ่งามอีกเนาะ คือบางบอนบอนที่เราจูดกองห้าเนาะ มันไหม้โพด พืชผักก็บ่งามปานใดเนาะ ส่ำนี้แหละพอดีงามเลย นี่ มันไหม้ส่ำนี้พอดีงามเราปลูกพืชผักหรือว่าข้าว อันนี้ทุกคน เห็นบ่ตัวอ้นเนาะมันขวดดิน หลังจากเราจูดให้แล้ว ป้าโธ่ นี่นี่นี่เห็นบ่ มันขวดดิน สงสัยมันยังอยู่ในเนาะ ให้อดืดจัดการ อดืดนี่ยังบ่ฮู้ฮู้ของมันเนาะ เพราะว่าตัวอ้นเนี่ยมันขวดดิน มันอัดไว้ ฮู้ของมันเนาะ เพราะว่าตัวอ้นนี่ปกติมันขวดดินนี่ ฮู้ที่มันขวดนี่มันอัดไว้ สงสัยมันบ่อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าปกติ เวลาอดืดนี่มันดมเข้าไป มันฮู้จักเนาะ อันใดมีอัน ตัวนูมันอยู่ในดินเนาะ ฮู้อันใดมันบ่อยู่มันก็ฮู้เนาะ ตามเราสังเกตเบิ่งตัวนี้นี่ มันแบบบ่เอาใจใส่ปานใดเนาะเวลามันขวด อันดินเนาะ ปกติถ้าว่าโตมีนูมันอยู่ในดินนี่ มันขวดดินนี่แบบเอาจริงเอาจังเนาะ แต่เราเบิ่งตัวนี้นี่ธรรมดาเนาะ มันยังมีกินอยู่แต่ว่ามัน น่าจะบ่อยู่แล้วเนาะ โอ้ อยู่ลุ่มบ่ไหม้สั่งหัน ต้นไม้มันยังเป็นใบเลย ตัวมันยังเป็นใบแบบนี้แหละเฮาขี้คร้านเวลาเฮาเก็บมากองไว้ ถ้าว่ามันไหม้แบบว่า ใบมันไหม้เบิด เหลือแต่ ลำของมันแบบนี้แค่แน่เฮาเก็บง่ายมากองไว้ ช่วงนี้บรรยากาศนี่ส่วนหลายแห้งแล้งเนาะ แบบว่าเฮาเบิ่ง บรรยากาศบ่น่า อยู่ปานใดเนาะ ถ้าฮอดช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงที่ อันต้นข้าวที่เฮาปลูกอยู่กลางไร่มันขึ้นแล้วนี่ ช่วงนั้นแหละบรรยากาศนี่โคตรดี อันนี้อีกบ่อนที่มันบ่ไหม้ บ่อนที่บ่ไหม้แบบนี้เนี่ยเราจะเก็บ ไม้จากอื่นมากองไว้บนนี้เลยเนาะ แล้วก็จูด บ่เห็นพ่อแม่เฮ็ดกองหาเนาะ สงสัยอยู่เทิงนี่แหละ อยู่เทิงเนาะพ่อแม่เฮ็ดกองหา หั่นมีคนอื่นอีกมาเบิ่ง อยู่กลางไร่ของเฮาเนาะ ผู้หญิง นี่ๆๆๆผู้นั่งใกล้พ่อหรือว่าน้องแยกเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมามีเวียกอิหยังเนาะ อันนี้อีกบ่อนหนึ่งบ่อนที่มันบ่ไหม้ มันบ่ไหม้แบบนี้นี่ยากสุดเลยเนาะ ถ้าว่าต้นไม้ใหญ่นี่ยากถ้าว่าต้นไม้น้อยนี่ แค่แน่เฮาเฮ็ดกองหาบ่ยากปานใด
ไว้คนที่คน เนี่ยใบกริกิโลไว้ว่ากันเป้าไว้
เอออย่าเอออย่าไป
เออ
ดินอยู่เรา
ไอ้ได้ปราบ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 ที่แกะบายบาย
โอ้กะ
ไม่เลยเป้าเอา อ่า งอสิ เขา ทำไมจะตัดอะไรสิ เออจ้ะ
เราจะกองไว้บอนที่มันบ่ไหม้เลยเนาะ เราจะเก็บเก็บสิ่งเศษเหลือที่มันไหม้บ่ละเอียดเราจะมากองไว้บนนี้เลย แต่ไม้บางอันนี่เราเก็บเอาไว้เฮ็ดฟืนเนาะ แต่ไม้ที่แบบว่าขี้ลายหรือว่ามันน้อยเราก็ จูดเลยคันไม้แบบว่า งามส่ำนี้ความใหญ่เนาะ หรือว่าส่ำโปรตีนเราก็จะเก็บกองไว้บนใดบนหนึ่งเพื่อเราจะ แบกเอามือเฮ็ดฟืน เอานี่คือไม้งามแบบนี้เนี่ยเราเก็บไว้ ไปเฮ็ดฟืนเนาะ ตัวใดแบบตัวมันขี้ลายเราก็กองไว้เพื่อเราจะจูดเลย หรือเอาแต่ไม้ที่งามๆจึงเอาไปเฮ็ดฟืน เบื้องลุ่มนี่เราจะเอาหญ้าน้อยๆมา ยัดใส่เพื่อเวลาเราจูดมันง่ายเนาะมันไหม้ง่าย ถ้าว่าเราเอาไม้ใหญ่แบบนี้เวลาเราเอา ไม้แป๊กมาตอยหรือว่ามาจูดนี่มันจะไหม้ช้าเนาะ ต้องเฮ็ดแบบนี้เอามันจึง ไหม้ง่าย เมื่อเราจูดไม้น้อยนี่มันไหม้ก่อนเนาะ แล้วมันจึงลามขึ้นไปไม้ใหญ่เนาะ ตามขั้นตอนเราเฮ็ด ถ้าว่าบ่มีวิธีเฮ็ดก็เวลาเราจูดมันยากบ่แม่นอย่างอื่น เราจูดก็บางทีตอนแลงหรือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ แล้วแต่มื้อใดสะดวกเราก็จูดมื้อนั้น สำคัญสุดนี่เราเฮ็ด กองห้านี่ให้มันสำเร็จเนาะ ก็ถือว่าบ่ยากเราจูด ถือว่าสำเร็จกองหนึ่งเราเฮ็ด เราจะเฮ็ดกองใหม่อีก เราจะเลือกเบิ่งว่าบ่อนใดแบบว่าดินมัน บ่ไหม้ เราจะกองไว้บ่อนนั้นเลย แม่นยังฮะโอ้ หางหมด หางหมดนี่เห็นบ่ป้าที่เขามาอยู่เทิงไร่ของเฮาเมื่อกี้นี่แม่นเพิ่นมาขอตัดอ้อย อ้อยที่แม่ปลูกอยู่สวนเนาะแต่แม่ก็ตกลงให้เพิ่นตัดเอา คิดว่ามีเวียกแนวอื่นเนาะที่แท้เพิ่นก็มาขอตัดอ้อยของเฮาอากาศนี่ร้อนเอาพี่น้องเอ้ยถ้าฮอดช่วงเดือนสี่แห้งร้อนกว่านี้ช่วงเฮาซักข้าวตอนนี้ร้อนแต่แค่ไหนน้อยนึงเนาะโอ้ดื่มน้ำก่อนได้กินน้ำเย็นๆรู้สึกว่ามีแฮงน้อยนึงน้องแยกเอาไปให้แม่อีกแม่กับทางหลังฮะน้องแยกกะแบกไม้มาไว้อยู่แคมให้เลยเนาะใกล้แคมแบบนี้นี่เขาจะไว้บนแคมเลยเขาบ่ต้องกองไว้อยู่เครื่องกลางเนาะถ้าว่ามันใกล้เขาก็กองไว้อยู่กลางเขาเฮ็ดกองห้านี่ประมาณสามมือสี่มือพอดีแล้วเลยก็ถือว่าค่อนข้างไหม้ดีพอสมควรคือกันเนาะก็มีบางจุดยังบ่ทันละเอียดปานใดมันไหม้แต่ก็บ่เป็นหยังพอดีเราเอาไปเฮ็ดฟืนเนาะถ้าว่ามันไหม้ละเอียดก็บ่มีไม้ที่เราจะเอาไปเฮ็ดฟืนอีกเนาะส่ำนี้แหละพอดีมากองไว้ตามแคมให้เลยสบายเราตัดเอาฟืนมันง่าย ຕອນນີ້ກໍເວລາ สิบเอ็ดโมงเนาะ ຮ້ອນແຮງ ເຮົາພັກຜ່ອນກ່ອນ ຕອນແລງຖ້າວ່າລົງໄດ້ເຮົາກໍລົງ ຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ກໍພັກຜ່ອນ ແຕ່ເຮັດຕອນແລງນີ້ມັນມີຝຸ່ນຫຼາຍເນາະ ເຮັດແຕ່ຄາບເຊົ້າຄາບເຊົ້າເອົາ ຖ້າວ່າເຮັດແຕ່ຄາບເຊົ້ານີ້ໜ້າປະມານ ສາມສີ່ ມື້ສຳເລັດເນາະ ເຮົາເຮັດກອງຫ້າ ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະພັກທ່ຽງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ແບກເອົາເມື່ອຟືນເນາະ ເມື່ອໄວ້ຢູ່ໃກ້ທ່ຽງ ອັນນີ້ແຫຼະເຂົາວ່າໃຊ້ໄມ້ໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດເນາະ ບໍ່ແມ່ນເຮົາຖາງແລ້ວກໍຖິ້ມລ້າໆ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ຍັງສາມາດໃຊ້ໄດ້ເປັນຟືນອີກ ເພື່ອເຮົາທຳອາຫານການກິນ ແລ້ວກໍໄດ້ປູກເຂົ້າພ້ອມອີກ ແຕ່ກໍມີຜົນເສຍຄືກັນເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ເຮົາເຮັດລົງໄປນີ້ມີຂໍ້ດີແລະກໍຂໍ້ເສຍໄປພ້ອມໆກັນ ບໍ່ວ່າເຮົາຈະເຮັດອີຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ຕ້ອງມີທຸກຢ່າງເບິດ ສຳລັບວຽກທີ່ເຮົາມາເຮັດວັນນີ້ກໍຖືວ່າສຳເລັດໄປເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ແຕ່ຍັງບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິຈົບລົງຢູ່ນີ້ກ່ອນເນາະ ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຖ້າບໍ່ຢາກພາດຜົນງານການເຄື່ອນໄຫວຂອງຄອບຄົວເຮົາກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດຖືກໃຈ ຫຼືວ່າກົດຕິດຕາມໄວ້ເນາະ ເພື່ອມີຄລິບໃໝ່ໆກໍຈະໄດ້ບໍ່ພາດໄດ້ຊົມອີກຄັ້ງເນາະ ຈະໄດ້ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ.